โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนให้พี่น้องๆเพาะปลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมใช้ตัวเมียเป็น เอ่อดาวไอเขาเรียกอะไรนะละอองดาวเหรอหรือว่าเรียกอะไร พวก นี่ที่มันเป็น เอ่อละอองดาวนะเป็นบูแบ็กอะไรพวกเนี้ยนะฮะ จำไม่ได้เหมือนกันเรียกว่าอะไรโอเค เอาเข้ากับตัวผู้ของเรานะครับนี่ตัวผู้เขาคึกมากนะเขาแข็งแรงมาก กอวอร์ดนะครับเป็นพวกเรดกาแล็คซี่นะแต่ว่า เนื้อจะออกไม่ค่อยแดงมากเท่าไหร่นะ คือ ตัวนี้ก็คือผมตั้งใจจะ แค่เพาะพันธุ์เพราะว่าตัวผู้เนี่ยพร้อมมากแล้วก็ตัวเมียพร้อมนะตัวอื่นผมจะให้ตัวเมียรัดไอ้นี่แหละ แต่ว่ามันไม่ยอมนะ ตัวผู้ไล่ดุอ่ะดูดิ ดูตัวผู้ผมดิ ไล่อย่างเงี้ยตัวเมียตายหาแน่เลย ตาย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 ตัวเมียตาย อย่างนี้ ตายแน่ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนสถานที่เพาะดีกว่านะครับ ให้มันเป็นสถานที่ที่มันใหญ่หน่อยนะ เพื่อที่ว่านี่ตัวผู้ตัวเมียนะครับ เพื่อที่ว่าป้องกันนะครับให้เขามีที่หลบซ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ เนาะแล้วก็ตัวนี้ตอนแรกผมเอาตัวเมียเข้ากับมุกทองเนาะ แต่ว่ามุกทองตัวนี้ตัวผู้เขาเหมือนยังไม่พร้อมนะไม่ก่อวอร์ดไม่ ไม่เอาอะไรเลยฮะไม่เอาตัวเมียด้วยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนคู่ไปนะฮะคือพ่อพันธุ์ถ้าเรา ใช้ไม่ได้ก็ต้องรอนะครับ นี่มุกทอง ของผมนะ โอเคตอนนี้เราก็พอในที่นี้ไปเลยนะครับ เรามาดูกันพรุ่งนี้นะครับว่าจะได้ลูกไหม
โอเคครับ สรุปว่าได้ไข่เพียบเลยนะฮะ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ได้ไข่เยอะมากๆนะครับ ในคอกนี้ แล้วก็ลูกปลาเนี่ยเยอะมากครับ พอดีตอนนี้มันออกเป็นตัวแล้วเนาะ ผมก็ย้ายไปลงอนุบาลที่ใหม่แล้วนะครับ ก็อยู่เต็มอ่างอ่างวงปูนอ่ะหนึ่งเมตรคูณเมตรอ่ะ ก็คืออยู่เต็มบ่อเลยนะครับ เพราะว่าได้ลูกเยอะมากๆนะครับ คอกนี้ ถือว่าเป็นคอกที่โอเคมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับ นี่จะเป็นหน้าเพจของเรานะครับ ฝากทุกท่านไปติดตามหน่อยนะครับ จะเป็นการขอบพระคุณมากๆเลยนะ ทุกท่านมาติดตามนะครับ ก็จะมีลงปลานะครับ หรือว่าทุกท่านอยากจะติดต่อสอบถามเรื่องต่างๆ ถามในเพจได้ทุกอย่างเลยนะครับ นะฮะ จะเป็นเรื่องของว่าพี่ครับ ช่วงนี้มีปลาอะไรขายบ้าง หรือว่า เอ่อ มี ปลาป่วยเป็นอย่างนี้รักษายังไงนะครับ หรือว่าแบบว่าปัญหาเรื่องของการเพาะพันธุ์นี้ทำยังไงนะครับ ก็สามารถสอบถามผมได้เลยผ่านทางเพจนะครับนะ หลายท่านนะ ก็ อยากจะสอบถามก็ทักมาทางเพจเนาะว่าเฮ้ยพี่แบบผมเพาะอย่างนี้ได้แล้ว ผมต้องทำไงต่ออนุบาลยังไงนะครับ ก็เข้ามาถามที่เพจได้เลยนะครับ